มาต่ออีกหนึ่งข่าวนะคะ อันนี้วันก่อนเอ็มเองกำลังจะขับรถออกจากช่องไป เห็นทีมงานเราไปรอกัน แล้วก็มีแบบโอ้โห เหมือนจะมี
ชานมไข่มุกแน่เลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
แต่ว่าทุกคนก็สวมหน้ากากอนามัยนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่จำเป็นตอนนี้ แล้วก็มีอีกหนึ่งศิลปินค่ะ ที่เขามามอบให้ถึงช่องเราเลย นั่นก็คือคุณอ่ำอมรินทร์นี่เลย วันนั้นเอ็มบอกเลยว่าเอ็มอยู่ในสถานการณ์นี้นะคะนำทีมค่ะค่ายเพลง
คุณพ่ออ่ำ
Khaosan Entertainment นะคะ มอบหน้ากากให้ทีมงาน PPTV
อุ๊ยอันนี้วงโมทีฟเหรอ
ใช่
อุ้ย
เดินสายความดีกันทั้งค่ายเลยนะคะ
อืม
มีทั้งพี่อ่ำอมรินทร์อินคา แล้วก็ศิลปินวง Motif นั่นเองค่ะ
ครับ
โดยงานนี้ค่ะตัวแทนของค่ายได้กล่าวนะคะ ว่าผู้บริหารและศิลปินค่าย Khaosan Records Entertainment นะคะ ตั้งใจนำหน้ากากและแอลกอฮอล์นะคะ เข้ามอบให้กับพี่ๆสื่อมวลชนทุกคน เพราะทีมงานของ PPTV เราเองเนี่ยก็ยังรายงานข่าว แล้วก็เสนอความบันเทิงอย่างต่อเนื่องนะคะ ให้กับพี่น้องชาวไทยทุกคน เชื่อแหละตอนนี้ทุกคนอยู่บ้านก็เบื่อเบื่อเปิดช่องของเรามีทั้งวัน
โอ้ถึงว่าเนี่ยผมพี่เขายาวมากเลยนะฮะเนี่ยอยู่บ้านกันร้านตัดผมก็ไม่เปิดอะเนาะ
เขาเซอร์เป็นสไตล์เขา
อ๋อเป็นสไตล์ชาวร็อกชาวร็อก
ก็เลยนำเอาหน้ากากนะคะมามอบเพื่อดูแลสุขภาพให้ปลอดภัยจากโควิด -19 ตอนนี้ทีมงานเราสบายกันแล้วนะ
ครับ ฮะ
เพราะว่าโชคดีมากเลยได้หน้ากากจาก Khaosan Records นั่นเองไงก็ต้องขอบคุณด้วยค่ะ
ครับ
วันนี้นะครับก็เป็นตัวแทนจากบริษัท Khaosan นะครับแทนความห่วงใยนะครับกับพี่ๆสื่อมวลชนนะฮะก็มามอบ ของอุปโภคและบริโภคนะครับก็มีเครื่องดื่มเย็นๆนะฮะจากทางบริษัทแล้วก็แอลกอฮอล์หน้ากากนะครับก็เป็นกิจกรรมดีๆที่ทางบริษัท Khaosan มอบให้กับทางสังคมนะครับทุกวันนี้ครับ
พี่อ่ำมีไลฟ์สดไหมครับ
ไม่ค่อยมีครับส่วนมากโพสเฟซบุ๊กอย่างเดียวครับผม
ติดตามของเรามีครับวง Motif มีไลฟ์สดกันด้วยแล้วเดี๋ยวก็แจ้งทางหน้าเพจอยากติดตามอะไรก็เข้าไปที่เพจ Motif วง Motif ก็จะเจอเลยก็อยู่หน้าเพจ Khaosan ด้วยนะครับก็ได้เจอกันทุกศิลปินคิดถึงใครของ Khaosan เจอกันแน่นอนครับ
แต่จริงๆชอบค่ายนี้นะ Khaosan Entertainment นะฮะที่เขาดึงตัวเอาศิลปินแบบที่เราคิดถึงกัน
ค่ะ 90
นะไม่ว่าจะเป็นพี่เอ็มอรรถพลพี่พั้นวรการอย่างนี้พี่อ่ำอย่างนี้
ค่ะ แล้วดังทุกเพลงนะ แบบล้านวิวทุกเพลง
อุ้ย100 ล้านด้วยมั้งนะ
ร้อยล้านร้อยล้านด้วยสำหรับเก็บซ่อนนั่นเองนะคะ ก็เป็นหนึ่งค่ายที่ต้องจับตามองเลยค่ะ
ครับ